นี่นิ้ง ทิ้งแม่พี่ไว้ในห้างแล้วยังมีหน้ามานั่งกินขนมสบายใจเฉิบเนี่ยนะ
ใช่ ฉันให้มาจ่ายเงินแค่เนี้ยถึงขนาดต้องหนีมาเลยเหรอ
ทำขนาดเนี้ยไปปล้นเอาไม่ดีกว่าเหรอคะ
นิ้งพูดแบบนี้ได้ไงวะแค่ของเงินใช้นิดๆหน่อยๆเองปะ แม่พี่เขาจะได้รู้ไง ว่าพี่เลือกแฟนได้ดีแค่ไหน
ใช่ ถ้าเน็ตเอาคนจนๆมาเป็นแฟนนะฉันอายก็ตาย
ขนาดนี้แล้วแม่พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ พ่อพี่อยากไปเมืองนอกนิ้งก็จ่ายตังค์ให้แม่พี่อยากมาช้อปปิ้งนิ้งก็พามาโดยที่ไม่บ่นสักคำแต่พอมาถึง แม่พี่ก็รีบวิ่งเข้าร้านแพงๆอย่างกับเขาแจกฟรีอ่ะ
ฉันก็แค่อยากจะทดสอบเธอนิดหน่อยถ้าแค่นี้เธอทำไม่ได้อะ เธอก็ไม่ต้องมาเป็นแฟนลูกชายฉันหรอก
จริงครับแม่ พี่ก็แค่ใช้เงินนิดๆหน่อยๆเองปะไม่เห็นต้องโวยวายขนาดนี้เลย แล้วถ้าเราแต่งงานกันไปเนี่ย นิ้งจะดูแลพ่อแม่พี่ได้เหรอ
โอ้โห นี่พี่นายเชียร์แต่งงานกับนิ้งด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะ
เอาเหอะ พี่ไม่อยากทะเลาะกับนิ้งแล้วแต่นิ้งต้องกลับไปซื้อเสื้อผ้าให้แม่พี่เดี๋ยวนี้เลย
พี่กับแม่ก็ลองหาวิธีซื้อเองดิ เห็นตอนอยู่ร้านแม่พี่ยังลองเสื้อผ้าทุกแบบทุกคอลเลคชันทำเหมือนว่าตัวเองมีตังค์ซื้อ แต่พอตัวเองทำเสื้อผ้าเสียหาย ก็มาตามให้นิ้งไปจ่ายตังค์ให้ นิ้งไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม ของครอบครัวพี่นะคะ
นี่เธอคิดจะหักหน้าพวกฉันหรือไง
ได้ พี่มีตัวเลือกให้นิ้งสองทาง นิ้งจะกลับไปจ่ายเงินให้พี่ หรือว่านิ้งอยากจะเลิกกับพี่ไปเลย
ได้
แกจะเอาของฉันไปไหนฮะ
บอกให้เอามาไง เอามา ก็เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ ของพวกนี้มันเป็นตังของนิ้ง พวกคุณไม่มีสิทธิ์เอาไป ถ้าอยากได้มากอะก็ไปซื้อเอาเอง
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้ดิ และที่เราคุยกันว่าเราจะไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกันพี่จองทุกอย่างไว้หมดแล้วนะ
แล้วพวกฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย
ถ้าไม่มีเงิน คุณแม่ก็ลองเอากระด้งติดปีกเป็นเหมือนกระหังดีไหมคะเผื่อว่ามันจะบินไปเที่ยวได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้นิ่งนิ่ง
อีนี่กลับมาจ่ายเงินให้พวกฉันก่อนกลับมา อีนี่ อีนี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะไปจัดการมาเลยให้มันมาจ่ายตังค์ก่อน ดูทำหน้าเขาสิเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ รถเราจะโดนยึดแน่แม่
แกว่าไงนะ นี่
ก็ปกตินิ้งมันเป็นคนจ่ายอ่ะผมก็เลยไม่ได้เช็ค มาดูอีกทีนี่ก็สามเดือนแล้วที่ค้างเขาอ่ะ
อีนี่อีตัวแสบ แกมาทำไม
มาทวงหนี้ค่ะ นี่คือเอกสารที่เน็ตยืมเงินนิ้งไป ถ้าไม่จ่ายก็เตรียมตัวโดนจับได้เลยเพราะนิ้งแจ้งความไปแล้ว
ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ช่วยไม่ได้ พวกคุณทำฉันก่อนนี่ อีกเรื่องนะคะคุณแม่ ชุดเครื่องเพชรที่นิ้งซื้อให้คุณแม่เนี่ยมันเป็นของปลอมนะคะถ้าคุณแม่ใส่ไปอวดคุณนายบ้านอื่นเนี่ยอายเขาตายเลย
แม่ เราจะทำยังไงดีอะแม่
ไม่ป่านนี้คุณนายบ้านมันนินทาฉันหมดแล้วเนี่ย
จะทำยังไงอะ
ไม่รู้เว้ยเอาไป ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
แม่ถอดไหม
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไม่ได้เขาอ่ะโอ้ยไอ้เด้ง
ถอด ถอดเถอะแม่ถอดเถอะ
ไม่ไม่ได้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ